สวัสดีค่ะ การบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ เป็นเรื่องของการประชุมหรือ meeting แรกเริ่มเรามาดูเรื่องความหมายของการประชุมก่อน การประชุมนั้นหมายถึงการที่บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป มาพบพูดจากัน มาพบปะกันอย่างเป็นทางการ เพื่อทำความชี้แจงหรือทำความเข้าใจ รวมถึงแสดงถึงความคิดเห็น หรือหาข้อยุติ ซึ่งทั้งนี้ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการประชุมแต่ละครั้งที่กำหนดหรือแต่ละเรื่องที่กำหนดนั่นเองนะคะ รูปแบบของการประชุมแบ่งเป็นหลายประเภท มีประมาณ 14 ประเภทนะคะ ตั้งแต่ประเภทที่ 1 การประชุมอภิปราย Conference ประเภทที่ 2 การประชุมแบบระดมสมอง Brainstorming การประชุมประเภทที่ 3 Bus Group หรือ Philip 66 นะคะ การประชุมประเภทที่ 4 คือการประชุมแบบสัมมนา seminar การประชุมประเภทที่ 5 แบบ T Group หรือ Sensitivity Training การประชุมแบบที่ 6 แบบ Symposium การประชุมแบบที่ 7 คือการประชุมอภิปรายเป็นหมู่คณะ การประชุมแบบที่ 8 คือการประชุมแบบ Syndicate การประชุมแบบที่ 9 คือการประชุมเชิงปฏิบัติการเวิร์กช็อป การประชุมแบบที่ 10 คือการประชุมแบบ convention นะคะ การประชุมแบบที่ 11 คือการบรรยายหรือเลคเชอร์นะคะ การประชุมแบบที่ 12 คือการโต้วาทีหรือดีเบตนั่นเองนะคะส่วนการประชุมแบบที่ 13 คือการประชุมแบบอภิปราย forum และการประชุมแบบสุดท้ายคือการประชุมแบบคองเกรสนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็มาดูความหมายการประชุมแต่ละแบบกันนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไรหรือเหมือนกันอย่างไร อันแรกนะคะ การประชุมแบบแรกนะคะ คือการประชุมแบบอภิปรายหรือ conference นั้น เป็นการประชุมที่มีบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป มาร่วมแสดงความคิดเห็นปรึกษาหารือ เพื่อแก้ปัญหาร่วมกัน โดยมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารที่มาประชุม ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน จึงได้มีการเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ จึงมีการถกเถียงระหว่างประชุมในเรื่องต่างๆ อย่างมีเหตุผล รวมถึงต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นที่มีความคล้ายคลึงกัน หรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันด้วยนะคะ รูปแบบการประชุมอภิปรายแบ่งเป็น 3 รูปแบบย่อยๆนะคะ รูปแบบแรกคือการประชุมโดยตรงหรือแบบนำทางนะคะ ก็คือ direct หรือ guide conference นั่นเอง การประชุมแบบนี้เป็นการประชุมโดยมีการกำหนดเรื่องราวนะคะ มีหัวข้อเรื่องเพื่ออภิปรายและแสดงความคิดเห็น ส่วนประชุมอภิปรายแบบที่ 2 เรียกว่าการประชุมปรึกษาหารือนะคะ Consultative Conference เป็นการประชุมเพื่อนัดหมายผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆ เพื่อปรึกษาหารือถึงการดำเนินงานในเรื่องนั้นๆ มารับทราบแนวทางปฏิบัติที่ควรเป็น โดยอาจจะมีวัตถุประสงค์ในการประชุมเพื่อประสานงาน หรือขจัดข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานนะคะ ส่วนการประชุมแบบที่ 3 ของการอภิปรายเราเรียกว่าการประชุมแก้ไขปัญหาคือ problem solving conference นะคะการประชุมแบบนี้เพื่อต้องการแก้ปัญหาหรือตัดสินใจจากหลายบุคคลที่เกี่ยวข้อง โดยได้รับผลกระทบจากการเกิดปัญหาอาจเป็นการประชุมในกรณีพิเศษเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหานั่นเองนะคะข้อดีของการประชุมแบบอภิปรายก็คือมีโอกาสแสดงความคิดเห็นและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ส่วนข้อเสียของการประชุมแบบอภิปรายนั้น ก็คือไม่สามารถหาข้อยุติได้ ซึ่งกว่าจะได้ข้อยุติอาจต้องใช้เวลานาน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของประธานที่จะสามารถควบคุมการประชุมและสามารถหาข้อยุติได้หรือไม่ ถ้าหาไม่ได้ก็จะใช้เวลานานนั่นเอง การประชุมประเภทที่ 2 เรียกว่าแบบระดมสมองหรือ brainstorming เป็นการประชุมที่ต้องการความคิดจากบุคคลให้มากที่สุด คือระดมความคิดจากหลาย ๆ บุคคล เหมาะสำหรับการพิจารณาปัญหาที่มีความยุ่งยากสลับซับซ้อนนะคะทำให้เกิดการรู้จักการยอมรับฟังและเคารพความคิดเห็นของบุคคลอื่น โดยไม่ยึดถือแนวคิดของตนเองเป็นใหญ่ ลักษณะสำคัญของการประชุมแบบนี้ก็คือ กระตุ้นให้ผู้เข้าประชุมได้ใช้สมอง แสดงความคิดเห็นในประเด็นที่กำหนดไว้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลถึงความถูกต้องเหมาะสมจากความคิดเห็นของตน เพียงแค่แสดงออกมาความคิดออกมาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่นนั่นเอง การดำเนินการขั้นแรกต้องการปริมาณความคิดเห็นที่แต่ละคนแสดงออกมามากกว่าในรูปแบบของคุณภาพ คือต้องการแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆนั่นเองนะคะ มากกว่าการที่จะแสดงความคิดเห็นแบบต้องมีคุณภาพและมีความถูกต้อง เพราะว่าการแก้ปัญหาบางอย่างนั้น บางครั้งอาจไม่สามารถใช้วิธีธรรมดาในการแก้ปัญหาได้ บางครั้งความคิดเห็นที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาก็ได้ ดังนั้นเมื่อได้ความคิดเห็นมากเพียงพอก็จะต้องมีการพิจารณาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของความคิดเห็นแต่ละอย่าง เพื่อให้เหลือความคิดเห็นที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุด และมีความเป็นไปได้มากที่สุดนั่นเอง 3. การประชุมแบบ Bus Group หรือฟิลิป 66 นะคะ เจ โดนัลด์ ฟิลิป ชาวอเมริกันเป็นผู้คิดค้นวิธีการคิดนี้ ดังนั้นจึงมีการตั้งชื่อการประชุมเพื่อเป็นเกียรติว่าฟิลิป 66 นะคะ ฟิลิปก็เป็นชื่อของผู้คิดค้นนั่นเอง ส่วน 66 นั้นเป็นตัวเลขที่มีความหมายว่า เป็นการประชุมกลุ่มใหญ่แบ่งเป็นกลุ่มย่อย 6 กลุ่ม กลุ่มละ 6 คน แต่ละคนจะอภิปรายหาข้อสรุปภายในกลุ่ม แล้วก็จึงนำมาเป็นผลสรุปนั้นมารายงานนำเสนอในที่ประชุมให้กลุ่มใหญ่ทราบ ข้อดีของการประชุมแบบนี้ก็คือ ช่วยให้ผู้ที่ไม่ชอบแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมที่มีคนจำนวนมากๆนั้น เกิดความกล้าแสดงออกเมื่อมาอยู่ในกลุ่มเล็กๆนั่นเองนะคะ 4 คือการประชุมแบบสัมมนาหรือ seminar นิยมทั่วไปจัดทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งเป็นการประชุมเพื่อถกเถียงประเด็น หรือหัวข้อที่กำหนดเอาไว้ในเรื่องต่างๆ การกำหนดให้มีบุคคลผู้ทำหน้าที่เป็นผู้นำทางการสัมมนาหรือเป็นพิธีกร ซึ่งให้ได้ข้อสรุปภายในขอบเขตที่แน่นอน มีการจัดเตรียมเอกสารประกอบการสัมมนาไว้ล่วงหน้า ระหว่างการสัมมนาก็จะมีการอภิปรายความคิดเห็น มีการซักถามปัญหาข้อข้องใจต่างๆ เพิ่มเติมรวมถึงมีการสอดแทรกทัศนะต่างๆ เพื่อความถูกต้องสมบูรณ์ในประเด็นที่พิจารณา มากกว่าจะเป็นการโต้เถียงเพื่อหาข้อยุติ ดังนั้นประเด็นหรือหัวเรื่องของการพิจารณานั้น หรือของการสัมมนาอาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่อาจเป็นเรื่องทั่วไปที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ก็เป็นได้นะคะ 5 คือการประชุมแบบ T Group หรือ Sensitivity Training Sensitivity Training เป็นเทคนิคการประชุมที่นิยมกันมากของนักบริหาร จะมีวัตถุประสงค์เพื่อการเรียนรู้หรือทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน มีความเข้าใจในการอยู่ร่วมสังคมกับบุคคลที่มีความแตกต่างกัน เข้าใจในมนุษยสัมพันธ์ทางจิตวิทยา การมีปฏิกิริยาโต้ตอบต่อเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถคาดคะเนความรู้สึกของผู้อื่น ดังนั้นจึงเป็นการฝึกอบรมที่เน้นบรรยากาศในการเปิดอภิปราย ให้ผู้เข้าร่วมอภิปรายปัญหา แสดงความรู้สึกตามธรรมชาติของแต่ละบุคคล มีความจริงใจ เปิดเผย แสดงความเห็นได้อย่างเต็มที่เพื่อให้บุคคลในกลุ่ม เรียนรู้พฤติกรรมซึ่งกันและกันนั่นเอง 6 นะคะ คือการประชุมแบบซิมโพเซียม เป็นการประชุมแบบอภิปรายโดยใช้ผู้ทรงคุณวุฒิ มันจะมีความคล้ายๆกับการประชุมแบบอภิปราย แต่ลักษณะของซิมโพเซียมนั้นจะเป็นการประชุมเพื่อให้ความรู้ทางเชิงวิชาการ แล้วก็รวมถึงการปฏิบัติด้วย มีลักษณะเป็นทางการมากกว่าการประชุมแบบอภิปราย ผู้เข้ารับการอภิปรายจะไม่มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ดังนั้นจึงเป็นวิธีการอภิปรายเรื่องที่เป็นวิชาการใหม่ๆ จากผู้ที่เป็นคนแสดงการอภิปราย เป็นการให้ความรู้มากกว่ารับฟังความคิดเห็น มีการกำหนดหัวเรื่องในการประชุมที่ชัดเจนไว้ และมีการกำหนดเรื่องที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งเหมาะสมแก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่มา ให้ความเห็นนะคะ 7 ก็คือการประชุมอภิปรายเป็นหมู่คณะหรือ panel การอภิปรายแบบนี้มักจะมีผู้ทรงคุณวุฒิมีจำนวนประมาณ 2-3 คนหรือเป็นหมู่คณะ โดยผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยจะร่วมกันอภิปรายให้ความเห็นในเรื่องเดียวกัน ซึ่งได้มีการกำหนดเรื่องเอาไว้แล้ว เมื่ออภิปรายแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ฟังแสดงความคิดเห็นหรือซักถามได้ ข้อดีของวิธีการประชุมแบบนี้คือได้รับความรู้อย่างถูกต้อง ผู้อภิปรายเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องนั้นๆ โดยตรง จึงได้มีการวางแนวความคิดจากนานาทัศนะที่แตกต่างกันของผู้ทรงคุณวุฒิ ข้อเสียก็คืออาจจะต้องใช้เวลาในการประชุมมากพอสมควร เพราะว่าได้มีการเปิดโอกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิแต่ละคนอภิปรายได้อย่างเต็มที่ และผู้ซักถามก็สามารถซักถามได้อย่างเต็มที่ จึงค่อนข้างใช้เวลานานนะคะ แบบที่ 8 คือการประชุมแบบ syndicate เป็นการประชุมอภิปรายผลัดเปลี่ยน มีลักษณะที่แบ่งผู้บรรยายออกเป็นกลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มก็จะมีความหลากหลายจากสายอาชีพต่างๆ มีประธานกลุ่มหนึ่งคนทำหน้าที่รับผิดชอบต่อการประชุมเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่กำหนดเป็นหัวข้อ แต่ละคนก็จะพูดอภิปรายในเรื่องนั้น โดยผลัดเปลี่ยนกันอภิปราย มีวิทยากรคอยเป็นผู้สังเกต เป็นผู้ฟังและควบคุมการประชุมให้เข้าสู่ประเด็นนะคะ และเพื่อให้ทราบความคิดเห็นของตนเอง แต่ละกลุ่มที่มีต่อปัญหาหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นว่าเป็นอย่างไร แต่ละกลุ่มคิดอย่างไรรวมถึงต้องการให้เป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ 9 คือการประชุมเชิงปฏิบัติการหรือเวิร์กช็อปเป็นการประชุมที่มุ่งเน้นฝึกปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เข้าประชุมมีการฝึกประสบการณ์ และสามารถนำผลการปฏิบัติไปใช้ได้จริง เป็นการปฏิบัติมากกว่าอภิปรายหรือการบรรยาย มักเป็นการประชุมเกี่ยวกับงานวิชาชีพ อย่างเช่น ช่างเทคนิคที่ต้องลงมือปฏิบัติจริง โดยมีการใช้เครื่องมือ เครื่องจักร และเครื่องใช้สำนักงานต่างๆ อาจจะเป็นการสาธิตให้ลองใช้ได้จริงนั่นเองนะคะ 10 เป็นการประชุมแบบ convention นะคะ หรือเป็นการประชุมใหญ่ โดยผู้เข้าประชุมเป็นตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้ง ได้รับการคัดเลือกจากหน่วยงานที่สังกัดในองค์กรใหญ่ จุดมุ่งหมายเพื่อวางแผนแก้ไขปัญหา มีการกำหนดนโยบายวิธีปฏิบัติงานของหน่วยงานย่อยในองค์การใหญ่นะคะ 11 เป็นการบรรยายหรือ lecture นะคะ นี้ก็เป็นการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์หรือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นมาบรรยายพิเศษ เหมาะสำหรับการประชุมที่มีผู้เข้าประชุมเป็นจำนวนมาก ผู้บรรยายจะเป็นผู้นำการประชุม โดยมีการให้ความรู้ให้แนวความคิดต่างๆ และจะมีการเปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถามในช่วงหลังๆ หลังจากที่บรรยายเสร็จแล้วนะคะ การโต้วาทีหรือดีเบต จะเป็นการอภิปรายตามหัวข้อที่ได้มีการกำหนดไว้ล่วงหน้า โดยมีการแบ่ง นะคะ ผู้อภิปรายแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกเป็นผู้ฝ่ายสนับสนุนหรือฝ่ายเสนอกับกลุ่มที่ 2 ก็คือฝ่ายค้าน โดยทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเสนอหรือฝ่ายค้านก็จะผลัดกันพูดอภิปรายให้เหตุผลต่างๆ มักจะมีผู้ดำเนินรายการหรือผู้ควบคุมเวลาตามที่กำหนดและสรุปประเด็นให้ผู้ฟังได้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ 13 เป็นการอภิปรายแบบสาธารณะหรือฟอรัม ซึ่งการอภิปรายนี้เป็นลักษณะเพื่อแก้ปัญหา มักจะมีผู้อภิปรายจำนวน 3-5 คน ประธานหรือผู้ดำเนินการจะเชิญให้ผู้อภิปรายนั้นสามารถแสดงความคิดเห็น เปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้ซักถามปัญหา มีส่วนร่วมในการอภิปรายนะคะ และการประชุมแบบสุดท้ายคือการประชุมแบบคองเกรส อันนี้ก็เป็นการประชุมระดับนานาชาติของคณะกรรมการประจำชาติแต่ละชาติ ซึ่งเป็นผู้แทนระดับประเทศที่ส่งเข้ามาประชุม ดังนั้นจึงมีการประชุมวิชาการรวมอยู่ด้วย โดยอาจจะแยกเป็นการประชุมกลุ่มย่อยๆในแต่ละหัวเรื่องนะคะสำหรับการให้ความรู้เกี่ยวกับประเภทการประชุมวันนี้ก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะคะ